คุณค่าชีวิตคืออะไร คุณคิดว่าคุณค่าชีวิตของคุณคืออะไร การที่มีเงินมากมาย การมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ถ้าคุณยังไม่รู้ เราอยากจะนำเสนอเรื่องของคนสองคนที่เป็นเพื่อนรักกันให้พวกคุณได้รับชมค่ะ มีเด็กชายสองคนที่เป็นเพื่อนรักกัน คนแรกชื่อจ๋อง คนที่สองชื่อโชค ทั้งสองคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างต่างกัน โชคอยู่ในครอบครัวฐานะที่ค่อนข้างจะร่ำรวย ส่วนจ๋องนั้นอยู่ในครอบครัวฐานะปานกลางพอมีพอกิน วันหนึ่ง ทั้งสองได้มาคุยกันถึงเรื่องความฝันวัยเด็ก โชคบอกจ๋องว่าเขาอยากเป็นคนที่ทำให้ครอบครัวมีความสุข ในขณะที่จ๋องบอกว่าเขานั้นอยากเป็นยอดมนุษย์เพื่อช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ พร้อมทั้งทำท่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ทั้งสองหัวเราะด้วยกันอย่างสนุกสนานและมีความสุข เมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองเติบโตขึ้น จนถึงเวลาที่ทั้งสองต้องแยกกันไปเข้ามหาวิทยาลัย เพื่อทำตามความฝัน โชคเลือกเรียนคณะดังของมหาวิทยาลัยเพื่อให้ที่บ้านภูมิใจ ในขณะที่จ๋องเลือกที่จะเข้าคณะที่เขาอยากจะเข้า และเป็นคณะที่เขาชอบ ตลอดการเรียนโชคมีปัญหาหลายอย่างในการเรียน รวมทั้งเกิดความเครียด ซึ่งกว่าจะผ่านพ้นช่วงชีวิตมหาวิทยาลัยมาได้นั้น โชคต้องฝ่าฟันอุปสรรคมาหลายอย่างทีเดียว ตัดภาพมาฝั่งของจ๋อง ในช่วงมหาวิทยาลัยของเขานั้น แม้จะมีอุปสรรคบ้าง แต่เขาก็ผ่านพ้นมาได้ดี และใช้ชีวิตเรียบง่ายตลอดมา เมื่อถึงวัยของการเป็นผู้ใหญ่ของทั้งสอง โชคได้ทำงานอยู่ที่บริษัทใหญ่แห่งหนึ่งในเมืองหลวง ส่วนจ๋องเปิดกิจการเล็กๆเป็นของตัวเองอยู่แถวบ้านเก่าของเขา วันหนึ่ง พวกเขาทั้งสองได้มาเจอกันโดยบังเอิญ ทั้งสองได้นั่งพูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆในชีวิต รวมทั้งเรื่องวัยเด็กของทั้งสองด้วยความคิดถึงที่มีต่อผู้เป็นเพื่อนรักของตัวเอง โชคได้เล่าว่าตัวเขาเองนั้นกำลังเบื่อที่ทำงานของเขามาก เพราะเขาต้องคอยแข่งขันกันทำงานเพื่อแย่งตำแหน่งงานที่สูงขึ้น หลังจากเล่าจบ โชคก็หันไปถามจ๋องว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง จ๋องตอบไปว่าตอนนี้เขามีความสุขดี แล้วพูดต่อว่าแต่กว่าจะมีความสุขแบบทุกวันนี้ เขานั้นผ่านการทำงานมามากมาย ทั้งการเป็นพนักงานบริษัทเหมือนโชค เป็นพนักงานอิสระ รวมทั้งรับจ้างค้าขาย แต่สุดท้ายเขาก็มาจบที่เปิดกิจการเล็กๆของตัวเอง โชคถามว่าทำไมนายถึงกล้าออกจากบริษัทที่แรกที่ทำล่ะ มันน่าจะได้เงินดีที่สุดแล้ว จ๋องตอบมาแค่ว่ามันไม่มีความสุข อีกอย่างกิจการของเขานั้นคือการเป็นสังคมสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือผู้คนต่างๆ ตามที่เขาเคยฝันไว้ว่าอยากจะช่วยเหลือผู้อื่น หลังจบคำนั้นโชคเงียบและนั่งคิดถึงสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ ในตอนที่คิดอยู่นั้น จองถามขึ้นว่านายลองถามตัวเองดีๆ ว่าเป้าหมายในชีวิตของนายคืออะไร โชคตอบ การที่ทำให้ครอบครัวของเขานั้นอยู่สุขสบาย เพราะในตอนนี้ครอบครัวเขานั้นมีแค่เขาคนเดียวที่อยู่เลี้ยงพ่อกับแม่ จองถามกลับอีกว่า แล้วตอนนี้ทำสำเร็จแล้วหรือยัง โชคตอบว่า เขาคิดว่าพ่อแม่แค่เห็นเขามีความสุข พวกท่านก็มีความสุข พูดจบ โชคก็เหมือนคิดอะไรได้ หลังจากนั้นจองก็พูดขึ้นว่า ฉันว่านายสำเร็จเป้าหมายของนายแล้วนะ นั่นแหละคุณค่าชีวิตของนาย เพราะฉะนั้นจงมีความสุขกับสิ่งที่นายเป็นตอนนี้นี่แหละดีที่สุดแล้ว หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ยิ้มลาให้กันและต่างคนต่างแยกย้าย นั่นแหละค่ะ หลังจากทุกคนได้ดูชีวิตของจ๋องและโชคแล้ว คุณคิดว่าคุณค่าชีวิตของคุณคืออะไร และพยายามทำให้มันเป็นความจริงแล้วหรือยัง เราคิดว่าไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณค่าในชีวิตของคุณ คือการที่คุณจะต้องเป็นผู้ร่ำรวย หรือคุณจะต้องมีการงานที่ดี มีครอบครัวที่สมบูรณ์ ใดๆก็ตาม ขอแค่คุณอย่าปิดกั้นตัวเอง และกล้าที่จะหาคุณค่าของตัวเอง พวกเราเป็นกำลังใจให้นะคะ ทิ้งท้ายไว้กับประโยคที่ว่า
Hey. Don't ever let somebody tell you you can't do something. Not even me. All right?
All right.
You got a dream, you got to protect it. People can't do something themselves. They want to tell you you can't do it. You want something, go get it. Period.
ในเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากแบบสอบถามของผู้เข้าร่วมสัมภาษณ์ทั้งหมด 31 คนพบว่า หัวข้อเป้าหมายในชีวิตปัจจุบันของผู้ให้สัมภาษณ์คืออะไร มีความสงบสุขในชีวิต 45.1% ทำงานในสิ่งที่ชอบ 19.3% หัวข้อระหว่างศึกษามีอุปสรรคที่ทำให้ท้อแท้ใจหรือไม่ จากแบบสอบถามทั้งหมด 31 คนพบว่า เครียดเกี่ยวกับเรื่องเรียนถึง 35.4% และไม่มีอุปสรรค 32.2% หัวข้อคุณค่าชีวิตคืออะไร การที่ทำให้ครอบครัวและคนที่เรารักมีความสุขมากถึง 22.5% และนอกนั้นเป็นการทำให้ตัวเองมีความสุข 17.5% พวกเราหวังว่าวิดีโอที่พวกเราได้จัดทำขึ้นนั้นจะมีประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อย ขอบคุณค่ะ